เมตตา นี่เจ้าเมตตา เมตตาโอ้เมตตานั่นหรอกนะเมตตาเมตตา เดี๋ยวยังไม่ได้มีอาหารหรอก รอก่อนพวกเจ้าต้องรอก่อน ข้ามากวาดสวนก่อน รอก่อนเนาะรอก่อนเนาะลูกเนาะ รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ อ่าลงลง คอยตรงนี้คอยตรงนี้ คอยก่อนคอยก่อน คอยก่อน คอย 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 คอยคอยคอยก่อนลูก คอยก่อนเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินข้ากวาด สวนเรียบร้อยก่อนเนาะ กวาดสวนก่อนยังไม่แล้วเลยนะ เหลืออยู่ นะครับ รอก่อนนะครับ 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 พูดรู้เรื่องนะนี่นะลูกนะ เห็นเป็นแมวก็พูดรู้เรื่องนะนี่ เนาะรู้ภาษาเหมือนกันนะนี่ ไม่ใช่พูดไม่รู้เรื่องนะลูกนะ เห็นว่าเป็นแมวนี่ก็พูดรู้เรื่องเด้อนะลูกนะ เนาะพูดภาษาคน ใส่ ก็รู้เรื่อง เนาะ เห็นเป็นแมวก็รู้เรื่องนะ นะลูกเนาะ เป็นแมวก็รู้เรื่องเนาะ อืมอ่ารู้ รู้เรื่องนะลูกนะโอเครอก่อนข้ากวาด พื้นที่แล้วก่อน โอ้ใบลำไย ใบลำไย น่องลำไย น้องลำไย ว้า บาดี บาดี มาครบเลยวันนี้ เจอครบหมดเลย <laughs> บัดดี้ก็มาเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเราพากันรอก่อน เนาะข้ายังไม่ได้อาหารมาข้ามากวาด สวนก่อน นะลูกเนาะอืบ อืบนะ รอก่อน คอยก่อนห้ามเคี่ยวกันนะมาพร้อมกันไม่ใช่ กัดกันนะเด้อ ห้ามกัดกัน รอก่อนพวกเจ้าต้องรอก่อน ใจเย็น ใจเย็นได้กินแน่ แต่ต้องใจเย็น เข้าใจไหม ใจเย็นใจเย็น อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้คุณว่าเข้าใจไหม ท่องไว้ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ ได้กินแน่ ได้กินแน่ได้กินแน่ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ นะลูกเนาะ อดอ่ะ เดี๋ยวได้กิน ถ้ากวาดสนามก่อนกวาดสวนก่อน ยังไม่เลย ตัดแต่งหญ้าดี ถ้าหน้าแล้งมันก็แห้งละ ก็ง่ายไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวแห้งก็ปัดอ่ะง่าย อยู่ที่การเซ็น โอ้มะม่วงค่ะ ดูมะม่วงนี่มัน แตก ยอดเขียวหลืมเลย ตอดยอดไปงามละ แตกยอดงามเลย เอาวัวคาโด อ๋อ เอาใบไม้คลุมไว้รดน้ำก็ชุ่มฉ่ำนาน เป็นกุศโลบายที่ดี เป็นไอเดียที่ดีนี่ต้นของ พี่หน่อยเพิ่น เห็นเราปลูกเพิ่นปลูก คล้ายกัน ต้นไหนจะได้กินก่อน นะใช่ของเฮาอ่ะ เพราะเราปลูกก่อนเรา เนาะ การปลูกก่อนย่อมได้เปรียบนะลูก นี่แถวมาทานหลวงนะ โอ้มาทานเทศนี่ ใช่ลูกเล็กๆนะลูก บัดดี ลูกมันเท่าไข่ไก่นะ ถ้าเอาเจือมาจากปุ่นนะ ทาง อย่างก็ แม่ตะมาน สมัยนั้นเป็นแมสเซนเจอร์ โอ้แม่มาลัย กาด บ้าน บุกมือ เมืองเกิดเมืองไก่ทางไปแม่ตะมาน เลยซื้อมาปลูกไว้เอาเมล็ด เม็ดไหนเพิ่นมาเพาะเนี่ย พอจะได้ลูก ไม่ใช่ธรรมดานะมึง ฮะ พอใจธรรมดาแล้วเนอะเนาะลูกอ่ะ ลงก่อน ลงก่อนนะครับ คอยค่าที่นี่ก่อน อ่ะลง ลงก่อน ข้าดูตรวจดูมะม่วง โอ้ โอ้แตก ใบอ่อนได้งาม ก็ได้กิน ลูกแล้วนี่ เดี๋ยวนี้เลี้ยงก้านไปก่อนเลี้ยง กิ่งใหม่ โอ้นี่ต้นส้มปล่อยโอ้แกงไข่ อะไรนี่ เห็ด แกงให้เห็ดฟางย่าชอบแกงแต่เห็ดฟางเดี๋ยวเก็บไปให้เขา ดูก่อน เก็บไปให้ ย่าเขาแกงใส่เห็ดฟาง โอ้กล้วยออกปีอีกแล้วนะครับท่าน ยังไม่ได้มาล้างไว้เลย ที่ว่าจะมาล้างเหนียวล้าง ต้นเขารวมกัน ให้กลายเป็น กลุ่มเดียวกันไว้ ก็ ล้างไว้แล้ว ไม้ค้ำยันไว้แล้วไม่ล้มไม่ก้าวแล้ว โอ้ดึงไม่ได้หัก ไม่ได้ไม่ได้เสี่ยงไป เสี่ยงไปอันตราย พันไว้นี่ก่อน อย่าไปทำสิ่งเสี่ยงอันตรายไม่คุ้มกัน เดี๋ยวหักคอ เดี๋ยวห้องเออหักแล้วเนี่ย ไปหันก่อนได้อุปกรณ์มีดมาแต่งดีๆนี่ออกใหม่ สวยงามเลย โอ้ยออกใหม่ออกใหม่ ต้องมาค้ำไว้ละ ค้ำรอให้เขาออกปีสุดแล้วเอาปีไปแกง ตามขั้นตอน โอเคครับ